สวัสดีครับ วันนี้ผมบีมจากช่อง DEKTIDGAME จะมาพูดถึงตัวละครในเกม LOL Wild Rift กันอีกเช่นเคย ซึ่งตัวที่อยากแนะนำในวันนี้จะเป็นตัวโจมตีระยะไกล หรือว่า rank นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือ Ashe ก็ต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้มีความยากในการเล่นจาก ห้า ดาว ผมให้ หนึ่ง ดาวครับเพราะเล่นได้ง่ายมากๆ และเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างได้เปรียบในการโจมตี เพราะเป็นตัวทำ damage ได้ไกล และวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเก่งขนาดไหนไปดูกันเลยสำหรับ Ashe นั้นเขาเป็นเทพธิดาแห่งสงครามของชนเผ่าอวาโรซานจากดินแดนน้ำแข็ง เธอเป็นผู้นำของชนเผ่าที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในดินแดนทางตอนเหนือ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่ฉลาดอดทน เพ้อฝัน แต่เธอก็รู้สึกไม่โอเคกับตำแหน่งหัวหน้าชนเผ่า นอกจากนี้เธอสามารถเข้าถึงพลังเวทมนต์โบราณของตระกูล เพื่อควบคุมธนูน้ำแข็งที่เย็นสุดขั้วได้ และด้วยการที่ผู้คนของเธอต่างเชื่อกันว่าเธอคือวีรชนในตำนานของอเวโรซาที่กลับชาติมาเกิดทำให้แอชหวังที่จะรวบรวมแฟริออดให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง โดยการยึดดินแดนของชนเผ่าของเธอในอดีตกลับคืนมาอีกครั้ง ต่อไปเราจะมาดู skill ของ Ashe กันเลยนะครับ โดย skill ติดตัวของ Ashe Frost Shot จะทำให้การโจมตีของ Ashe ติดสถานะ slow และทำให้เธอสามารถสร้างความเสียหายกับศัตรูที่กำลัง slow เหล่านั้นได้มากเพิ่มขึ้น โดยการโจมตี critical ของ Ashe จะไม่สร้างความเสียหายเพิ่มเติม แต่จะทำให้ slow มากยิ่งขึ้นสำหรับ skill โจมตีที่ หนึ่ง Ashe โดยถ้าเป็น skill ติดตัวทำให้การโจมตีปกติจะช่วยเพิ่มแต้มโฟกัสเป็นเวลา สี่ วินาที สามารถสะสมได้จนถึง หก ครั้ง แต้มสะสมจะค่อยๆลดทีละหนึ่งเมื่อครบ หก แต้ม โดย Ranger Focus จะสามารถกดใช้ได้โดย ใช้แต้มสะสมของโฟกัสทั้งหมดนั่นเองครับ และเมื่อเป็น skill กดใช้จะทำการ buff ตัวเองเป็นเวลา สี่ วิ โดย Ashe จะได้รับความเร็วในการโจมตี ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามเลเวล และการโจมตีปกติของเธอจะทำการกระหน่ำยิงลูกศรทำให้การโจมตีสร้างความเสียหายทางกายภาพ ในระหว่างนี้เธอจะไม่สามารถเก็บแต้มสะสม Frost ของเธอเพิ่มได้ และ Frost Focus และ Ranger Focus จะทำให้ติดผลของ Frost Shot เข้าไปอีกด้วย skill โจมตีที่สอง Volley โดย Ashe จะยิงธนูออกไป เก้า ดอกพร้อมกัน ด้วยความแรงที่มีมากเพิ่มขึ้น ยังส่งผลให้เกิดผลของ Frost Shot ได้อีกด้วย โดยลูกธนูจะถูกยิงกระจายออกไปเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพ โดยศัตรูสามารถโดนลูกธนูจาก Volley ได้พร้อมกันหลายลูก แต่จะได้รับความเสียหายเฉพาะลูกแรกที่โดนเท่านั้น โดยแชมเปี้ยนที่โดนจะถูกนับเสมือนโดน critical ตามผลของ Frost Shot เท่านั้น skill โจมตีที่ สาม Ashe Spirit of the Hawk โดย Ashe จะส่งวิญญาณเหยี่ยวออกไปสอดแนมพื้นที่ใดก็ได้ในแผนที่ โดยจะแสดงพื้นที่ตามทางในระหว่างที่มันบินไปสู่พื้นที่เป้าหมาย ที่ใดก็ได้บนแผนที่ โดยจะได้รับทัศนวิสัยเป็นเวลา ห้า วินาที Ashe สามารถเก็บสะสมชาร์จของ Hawk Shot ได้สูงสุด สอง ชาร์จ และ Hawk Shot จะถือว่า Ashe ช่วยสังหารแชมเปี้ยนศัตรูที่ถูกแสดงตัว แต่เฉพาะในกรณีที่ปกติเขาจะไม่ค่อยถูกเห็นเท่านั้น และ skill สุดท้าย Enchanted Crystal Arrow โดยจะเป็น skill ultimate โดยจะทำให้ Ashe ยิงลูกธนูผลึกน้ำแข็งขนาดใหญ่ออกไปเป็นเส้นตรง และหากลูกธนูปะทะกับแชมเปี้ยนศัตรู มันจะสร้างความเสียหายพร้อมกับ stun แชมเปี้ยนศัตรูคนนั้น โดยระยะเวลา stun นั้นจะเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่ลูกธนูลอยออกไป พร้อมทั้งศัตรูที่อยู่รอบๆ ก็สามารถโดนความเสียหาย และถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งเมื่อเรายิงลูกธนูออกไปแล้ว เราสามารถกดที่ skill เพื่อเลือกทิศทางในการที่ธนูจะออกไปตามเป้าหมายอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ ถ้าหากอยากทราบข้อมูลของแชมเปี้ยนตัวไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะ และในวันนี้บิงก็ขอฝากช่อง DEKTIDGAME ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ